น่ะ ไปจับไป โอ้ปลาดุก
หมานปลาดุกเยอะครับรอบนี้ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่ครับผม วันนี้ก็จะมาทำลอบนะครับทำลอบดักปลา ลอบดักปลา หัดทำครับผม หัดทำ ก็ดูจาก YouTube มาหัดทำ ก็ทำไปลงมั่งแล้วล่ะครับ ก็พอได้ครับ ทำไปลงก็ปลาก็เข้าอยู่ครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ หัดทำไปพร้อมๆกันครับผม เอ่อ เหล็กที่เราจะมาทำลอบดักปลาก็คือจะเป็นเหล็ก อะไรนะ เหล็กไฟเมด ที่เหล็กปูพื้นนะครับ มันเหลือจากปูพื้นห้องน้ำบ้านเรา มันกองไว้ไม่มีประโยชน์ผมก็เลย เอามาทำเป็นโครงลอบครับผม ลอบของผมก็จะมีแล้วแต่ขนาด แล้วแต่จะคิดทำว่าจะเอาขนาดไหน ไม่ได้ว่า ไม่ได้มีมาตรฐานนะครับ ว่าต้องเป็นขนาดนี้ขนาดขนาดนี้ แต่ว่าขนาดที่ผมจะทำเนี่ยจะเป็นรอบวงประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบนิ้วครับผม ยี่สิบนิ้วลอบวงนะครับ เราก็จะตัด ตัดเหล็กความกว้างของมันก็ประมาณแปดสิบเซน พอวงรอบ พอม้วนเป็นวงก็จะได้ประมาณยี่สิบเซนครับผม ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดเหล็กกันก่อนครับผม ตัดเหล็กด้วย เอ่อ ลูกหนูตัดเหล็กนะครับ นะครับ เหล็กที่เราตัดมาได้นะครับ ความยาวของลอบเราก็จะ ผมจะเอา โอ้ พูดผิดนะครับ เอ่อ เมื่อกี้บอกว่า ยี่สิบ นิ้ว ความกว้างของลอบ ยี่สิบ นิ้ว แต่ว่า เป็น ยี่สิบ เซนนะครับ เป็น ยี่สิบ เซนครับผม ความยาวก็จะประมาณ ผมจะเอา หกสิบ เซนนะครับ ความยาวของลอบ ลอบนี้จะเป็นลอบเล็กครับผม ลอบดักปลาช่อน เอาแบบว่าเคลื่อนย้ายง่ายๆ นี่ครับความความกว้างของรอบ วงกลม จากที่ผมวัดเนี่ยจะได้ประมาณแปดสิบเซนนะครับ แปดสิบเซน พอเราม้วนเข้ามันก็จะเหลือประมาณยี่สิบเซนครับ ครับผม ก็ หลังจากได้เหล็กนะครับ เราก็มาม้วน ม้วนเป็นวงกลมเป็นโครง เป็นโครงเอ่อ โครงรอบนะครับ ก็จะได้ ลักษณะนี้ครับผม เสร็จแล้วเราก็ ใช้เชือกครับ มัด สี่จุดนะครับ ของผมนี่จะใช้เชือกเอ่อ เชือกนี้ครับมัด มัดติดเลยครับผม ครับ ก็ หลังจากมัด เสร็จนะครับสี่จุดนะครับผม นี่ครับสี่จุด เราก็จะได้โครงรอบเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็ เอามาวัดกับตะข่ายเราเลยครับตะข่ายตัวนี้ เอ่อเป็นตะข่ายสอง สองเซนครึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาวัดเลยนะครับ การวัดกับตะข่ายผมก็จะวาง วางตัวรอบ ไว้กับตะข่ายเลยนะครับ แล้วก็ ดึงตะข่ายม้วน ม้วนตะข่ายเนี่ยครับ ม้วนตะข่ายให้ ใส่ตัวรอบไปเลยครับผมเดี๋ยวเรามา ตัดแล้วก็มัดกันเลยครับผม เราก็ ทำการ ได้ทำการตัดตะข่ายเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ถ้าปากเอ่อ ปากปากงานะครับทางเข้าของปลาครับ เราก็เย็บ เย็บให้ติดกัน ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งที่ ที่มันที่เราพับครึ่งมาเนี่ยครับ เราก็เย็บให้สุดเลยครับผม ผมใช้ได้สองสีครับ สีขาวมันหมดเลย ใช้เอ ได้อีกสีหนึ่ง ก็จะได้เป็น เป็นทรงนี้ครับทรง ทรงกลมครับผม เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวร้อยเชือกงาก่อนครับ งาทางเข้าครับ งานะครับงาเรา เราก็จะ กะเอาครับผม จะกะไปเลยก็ได้หรือว่า จะ เอาไปสวมใส่เหล็กก่อนค่อยกะก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอามาสวมใส่ โครงเหล็กที่เรา โครงเอ่อ โครงรอบที่ทำเราทำไว้ครับ เราก็จะ เอางา แหย่ลงไปก่อนนะครับแหย่ลงตรงกลาง ก็ม้วน พยายามให้ พยายามให้รอยพับเนี่ยมันตรงกับเหล็กนะครับตรงกับเหล็กแบบเนี้ยเพื่อที่เราจะมัด ปาก มัดงาได้ง่ายๆผมทำไปใส่แล้วประมาณ ห้าหก อันแล้วครับ มัน โอเคอยู่ มันหมานอยู่ครับก็เลย มาทำให้ พี่น้อง เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ นี่คือทางเข้านะครับเรายังไม่ได้ เราเรายังไม่ได้ตั้งงา นี่ครับทางเข้า ส่วนในนี้คือทางปลาออกครับผม เราก็ ส่วนทางนี้คือ ทางนี้ทางปลาเข้าครับ ทางนี้คือทางปลาออกนะครับเราจะเอาปลาออก เราก็ ทางออกของปลานะครับเราก็จะใช้ เชือกนี้นะครับไอ้ได้เชือกของเราเนี่ย ร้อย ถ้าพานท่านใดมีเทคนิคใหม่ๆมีเทคนิคดีๆก็แนะนำได้นะครับผม ผมเพิ่งหัดทำครับ พอดีเหล็ก ไวเมด มันเหลือจาก ที่เราใช้งานนะครับก็เลย เอามาทำประโยชน์ มาทำประโยชน์โดยการมาทำลอบครับผม น่าจะไม่สวยนะครับ แต่ก็แข็งแรงพอพอได้อยู่ครับผม แล้วก็ หมานอยู่ครับ เราก็มัดเลยครับทีนี้ตรงนี้ คือทางออกของปลาครับผม มัดขยุ่มไว้เลยนี่ นี่ครับ พอเวลา เราได้ปลาเราก็ แกะมัดด้านนี้ ส่วนอีกด้านเนี้ย เป็นทางเข้าครับผม ปากทางเข้ามันกว้างไปครับเราออกมาตั้งใหม่ ปึ๊บ มัดใส่เหล็กครับผมเชือกที่เราร้อยไว้นะครับมัด ใส่เหล็ก สองด้านเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม นี่ปากทางเข้า ทำมัน ยานนิดนึงแต่ว่า ยานแต่ว่าปลาเข้าแล้วก็ออกไม่ได้ครับ ส่วนตัวนี้เชือกที่เหลือเราก็มัด ทำเป็นที่หิ้วเลยครับปึ๊บ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม สวยงาม นี่ครับทางเข้าปลา มีที่หิ้วด้วยลาขนย้ายนะครับอืม ฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับผม ลอบ ปลาช่อนครับ เดี๋ยวอนาคตกำลังจะทำ ลอบใหญ่ครับ ลอบใหญ่ วง ความกว้างของวงรอบเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ เราก็ คงจะลา ด้วย ลอบสวยๆนี่ครับ เออ นี่ ลอบหัดทำนะครับนี่ สวยไหมครับผม หัดทำ ไว้ใส่มั่งแล้วครับแล้วก็หมาน ปลามากินหลายตัวแล้วครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็คงจะลาแค่นี้ครับ ผมอย่าลืมครับ เอ่อมี เอ่อมีความคิดเห็น อะไรก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะครับใต้คลิปครับผมยินดีรับคำแนะนำทุก คำแนะนำนะครับ คลิปนี้คงลาแค่นี้ครับผม ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่ครับผม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เป็นช่องทำมาหากินนะครับ คลิปนี้ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องพ่อค้าผ้าหากินหาอยู่นะครับ หามาดูรอบครับวันนี้ รอบที่ดักไว้ รอบที่เราหัดทำครับ แล้วก็มาดักไว้ อันนี้
เนี่ย
โอ้
มันโดนอะไรแน่ๆเลยอ่ะ น่ะ ไปจับไป
เออ
มันต้องโดนอะไรแน่ๆเลยกัดอ่ะ
มันเมาไอ้นี้เปล่าไม่รู้
เดี๋ยวลองเปิดดูได้ล่ะมีอะไรอยู่ในนี้
ปลาช่อนครับผมโดดออกจากตรงนี้ไปแล้วก็ไปเสดิร์ดน้ำอยู่ตรงนู้น
ตัวใหญ่ด้วยนะ
เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันมีไหม
อะไรกัดมัน มันออกมาได้ไงอ่ะ นั่นน่ะ
โอ้โห นี่คู่มันอยู่นี่
อ๋อมันมาหาคู่มันเหรอ
มันเข้าสองตัวมันออกตัวหนึ่ง
เออ
นี่
ออกได้ไงอ่ะ
โอ้เสียดายครับ เข้าสองตัว
ช้าไป
อืม
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อีก
เท่ากันนี่แหละ
ตัว โดดเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ติดกี่วันแล้วนี่
ตัวที่ตัวที่หลุดมักจะเป็นตัวที่ใหญ่
ใช่ ออกไปตัวหนึ่งครับ เสียดายอยู่ นี่ นี่ เสียดายครับออกไปตัวหนึ่ง
พอมา
ทำไม โอ้ งูมันชนจนในนี่ ติดกันเข้าหลายวันแล้วเนี่ยมาดู หมันครับผม ไปครับเอาลงไว้ที่เดิม แสดงว่าเขาเอามาดูที่ที่ หนีน้ำครับ
นั่นไงมีมี <laughs>
ได้หนึ่งตัว
ว้าวกัดดูนั่นไป เผื่อมัน เข้า
ไม่มี เราจะย้ายที่นะครับ จากมุมนู้นนะครับมา มามุมอีกฝั่งหนึ่งครับผม มุมนู้นควายมันลงได้มันเหยียบพังไปแล้วอันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรา ย้ายมาทางนี้ควายลงไม่ได้ทางนี้
ดูหมาลงนอนน้ำดิ <laughs> หมาร้อน
นะครับลุ้นกันต่ออยู่นี่อีก หลังใหญ่หนึ่งหลังแล้วก็หลังเล็กอีกสามครับ เราเราทำเองนะครับ หมาหรือเปล่า มา เออ โอ้ เนี่ยกิ๊บ
<laughs> อยู่บนเนินเนาะ
เราขยับรอบหนีน้ำก่อน ลงน้ำก่อน
สีนะ
น้ำมันแห้ง
มาเสียมป่ะ
เออเตรียมไว้ผม รุ่นหลังใหญ่ครับ หลังใหญ่ก็ รอบที่แล้วไม่ได้ใส่หัวหางไว้นะครับ
อืม หอย
โอ้โห
โอ้ปลาดุก
หมานปลาดุกเยอะครับรอบนี้โอ้
เต็มเลยอ่ะ
หอยเข้าเพียบเลย
หอยตัวใหญ่ๆ ปลาดุกก็กำลัง
โอ้ย ดุกกี่ตัวเนี่ย หกตัว
รอบที่แล้วเท่าไหร่ห้า
สุดยอดครับ ดุกหกตัว รอบที่แล้วเราทิ้งไว้หลายวันนะครับเพราะว่า ไม่ว่างครับผมไปทำทาสให้ยาย รอบที่แล้วอันเนี้ยเราไม่ได้ใส่หัวอาหารปลาดุกไว้นะครับแต่ว่าเราทุบหอยเชอรี่ครับผม ทุบหอยเชอรี่ไว้ สงสัยมันจะเข้ามากินหอยเชอรี่ นะเปลือกหอยเชอรี่ยังอยู่เลย แล้วรอบนี้เราก็จะทุบหอยเชอรี่เหมือนเดิมครับผมแต่ว่า ข้อดีของลอบมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เรามีเวลามาดูมันก็ ไม่ตายแต่ว่ามันจะผอม เดี๋ยวในว่างเดี๋ยวเราลงบ่อธรรมชาติครับโอ้ ไม่ได้เอาที่ตักมา หอยเชอรี่เข้าเพียบเลย
ตัวใหญ่ใหญ่
นี่ครับ ดุกธรรมชาตินะครับมันอยู่บ่อก็จริงแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงนะครับมันมา ขึ้นตามน้ำมา
หัวเป็นแผล
ติดนานนี่
วิ่งชนเหล็กเนาะ
อืม มันจะถ่าย ถ่ายอยู่
อืมจับง่าย
หมานครับรอบนี้อืม ช่อนสองปลาดุกหก เดี๋ยวเราจะ ทุบ หอยเชอรี่ไว้เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าจะหมาน นี่ครับ หอยเชอรี่ที่มันติดอยู่ใน อยู่ในรอบเรา เราก็จะทุบๆแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในรอบเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหยื่อล่อครับผม ปลาดุก เราอ่อย แบบนี้เลยครับ สูตรนี้ พวกเขาแนะนำมาครับผม ก็เลยลองทำดูได้ผลครับ ได้ผลนะครับ ปลาดุกเข้า กบก็เข้าครับรอบที่แล้วตาย เพราะว่าเราไม่มีเวลามาดู ทำทาสให้ยาย ก็เลยยังไม่ว่างมาดูกบตายซ้ำ รอบผมทำสองทางนะครับทางเข้าสองทางแล้วก็ เอาปลาออกตรงกลางครับผมไปครับ ลงที่เดิมนี่
ตัวเบลอ
เอาไปใส่นี้ มาลุ้นดูซิว่า
<laughs> น้ำแห้งแก๊งแก๊ง
อ้าวอ้าว นี่
เอ้า
ได้หนึ่งตัว
<laughs> น้ำแห้งๆยังเข้ามา น้ำหนีหมดแล้ว
หลังสุดท้ายครับผม ไม่รู้ว่าลมหรือว่า ควายดึงใบอ้อยใบ นี่ออกหรือคนเนี่ย หมาหนึ่งตัวโอ้วันนี้หมาเนอะวันนี้ โอ้ยนี่หมานหมาน เขาล่มเขาล่ม เดี๋ยวดำ นี่
หอยเต็มเลย
ลอบหัดทำเองนะครับผม อืม หอยเพียบเลย ครับก็ มาสรุปยอดครับผมวันนี้ นี่ครับ ได้ปลาช่อนอยู่สี่ตัว ปลาดุกหกตัว ก็ถือว่า หมานครับ จาก เราไม่เคยทำลอบนะครับผมเพิ่งหัดทำ แล้วก็เอามาลงในบ่อเราก่อน เดี๋ยว ทำธาตุใหญ่เสร็จแล้วค่อย เอาไป ลงบ่อธรรมชาติ ตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สองโลครับสองโลน่าจะได้อยู่ นะครับ คลิปนี้คงลาแค่นี้ครับผมไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปทำมาหากินนะครับผม คลิปนี้ลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ